สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูแอดมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่กันค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานค่ะ
เรามาเริ่มที่ความสะเทือนใจนะครับต่อเนื่องกันเลยครับของแฟนๆ LA Lakers เมื่อวานพวกเขาเดินทางไปเยือน Denver Nuggets แล้วก็เจอ rookie ทีเด็ดครับโบนไฮแลนด์ครับกด 3 คะแนนไปถึง
อือฮึ
6 ลูก มีการ spin move อย่างที่แอดมินตูนเขาทำ Play of the Day เมื่อวานให้พวกเราชมกันเนี่ยนะครับรวมไปถึงเจอนิโคลาโยคิชทำ
ค่ะ
triple double ครั้งที่ 8 ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ แล้วก็เป็นครั้งที่ 65 ในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองด้วย เมื่อวานบางช่วงนะครับนำห่างถึง 42 แต้ม จบเกมเนี่ยถล่ม LA Lakers เละเทะเลยนะครับ 37 แต้ม เป็นการพ่ายแพ้ย่อยยับมากที่สุดของพวกเขาในฤดูกาลนี้เลบรอนเจมส์ทำเต็มที่แล้วล่ะครับ เมื่อวานเขาก็ทำระดับ 25 แต้มนะครับ เป็นการทำระดับอย่างน้อย 25 แต้มเกมที่ 13 ติดต่อกันสำหรับผู้เล่นที่อายุเกิน 36 ปีขึ้นไปนะครับเลบรอนเจมส์คือผู้เล่นที่สามารถทำระดับอย่างน้อย
อือฮึ
25 แต้มเนี่ยติดต่อกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA ณ เวลานี้แล้วล่ะครับ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ครับ เมื่อวานดไวท์ฮาวเวิร์ดก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ ต่อสู้กับนิโคลาโยคิชก็สู้ไม่ไหว ตัวของรัสเซลเวสต์บรูกเมื่อวานไม่มี turnover นะครับ ต้องคารวะให้ 3 ครั้งครับตามที่บอก แต่ก็ไม่มีประโยชน์ครับ LA Lakers แพ้เละเทะเหลือเกิน หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตำนานของทีมอย่างแมจิกจอห์นสันเนี่ยเขายังออกมาวิจารณ์เลยนะครับเขาบอกว่าแฟนๆของ
อือฮึ
LA Lakers รวมไปถึงเจ้าของทีมอย่างจีนี่บัสเนี่ยควรค่าที่จะได้รับอะไรดีๆมากกว่านี้นะครับสำหรับ LA Lakers ไม่ใช่มาแพ้ 37 แต้มไอการแพ้เละเทะเนี่ยพวกเขารับได้ แต่ในสิ่งที่เขารับไม่ได้ก็คือความไม่ทุ่มเทความไม่ต่อสู้แบบเหมือนถอดใจเนี่ยแหละครับเกมโดนนำห่างเยอะๆแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เราไม่เห็นไฟในการต่อสู้ที่อยากจะเอาชนะเลยนะครับสำหรับ LA Lakers ณเวลานี้เราต้องรอการเปลี่ยนแปลงจริงๆจังๆแล้วล่ะครับเพราะว่าตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมนะครับ LA Lakers ไม่สามารถชนะทีมที่มีสถิติชนะมากกว่า 50% ได้เลยนะครับจนถึงตอนนี้นี่คือความย่ำแย่จริงๆครับ
อือฮึ เราไปต่อกันที่ Toronto Raptors เดินทางไปเยือน Milwaukee Bucks Bucks นั้นยังคงไม่มี Jrue Holiday เป็นเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะคะ แล้วก็เป็น Bucks ค่ะที่มีผลงานที่ดีในช่วงแรกนะคะเอาเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนบางช่วงนำห่างอยู่กว่า 15 แต้ม แต่ Toronto Raptors พวกเขาไม่ยอมค่ะ พยายามทำแต้มไล่มา แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ ได้ความร้อนแรงของพาสกาล เซียคอมไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มวงในระยะกลางค่ะ รวมไปถึงการยิง 3 คะแนนค่ะ สามารถทำ Triple Double ได้ครั้งที่ 2 ในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง พอพูดถึงความร้อนแรงนะคะ เราต้องไปต่อกันที่คนนี้เลยค่ะโจเอล เอมบีดฟิลาเดลเฟีย 76ers เดินทางไปเยือนไมอามี่ฮีทถึงแม้ว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยผลงานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เขาก็มาเร่งเครื่องในช่วงครึ่งหลังนะคะ จัดไปถึง 25 แต้มจาก 32 แต้มที่ตัวเขาเองทำได้ พา Sixers คว้าชัยชนะจากไมอามี่ฮีทไปได้ในวันที่จิมมี่บัตเลอร์คายลาวลี่แล้วก็ดันแคนโรบิสันเนี่ยยิงแย่เหลือเกินโจเอล เอมบีในช่วง 8-9 เกมนี้ไร้เทียมทานมากๆเลยนะคะ
จริงครับ
เขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 31.8 แต้มค่ะ 10.1 rebound ดูแล้วเนี่ยน่าจะคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ไปครองแน่นอนเลยค่ะ
น่าจะครับ เราไปดู 2 ทีมที่เมืองนิวยอร์กกันหน่อยนะครับ เริ่มกันที่นิวยอร์กนิกส์เมื่อวานพวกเขาเดินทางไปเยือนแอตแลนตาฮอคส์ครับคู่กัดนะครับในช่วงเพลย์ออฟรอบแรกปีที่ผ่านมา เมื่อวานเควินน็อกซ์ครับเจอเพื่อนทีมเก่าก็มีการกอดทักทายกันนะครับ และเกมของนิวยอร์กนิกส์ก็ดีกว่านะครับได้การนำของจูเลียส แรนดัลรวมถึง RJ Barrett เมื่อวานสามารถเอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับนิวยอร์กนิกส์เนี่ยถือว่าเป็นการชนะเกมที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะเกมที่ 5 จาก 6 เกมหลังสุดที่พวกเขาลงสนามทำการแข่งขัน เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า RJ Barrett ในช่วง 6 เกมหลังสุดเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยระดับ 25.5 แต้มกับ 5.3 rebound เลยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมเหลือเกิน ถ้าเกิดยังคงเล่นได้แบบนี้เนี่ยโอ้โหฤดูกาลของนิวยอร์กนิกส์เนี่ยลุ้นสนุกเลย ในขณะที่แอตแลนตาฮอคส์ไม่ดีเลยครับ พวกเขาแพ้เป็นเกมที่ 5 ติดต่อกัน และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยพวกเขาแพ้ในบ้านยังไม่ชนะใครเลยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าจะแย่ขนาดนี้
อืม
เราไปต่ออีกหนึ่งทีมนะครับในนิวยอร์กนั่นคือบรุกลินเนสเมื่อวานพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนนิวออร์ลีนเพลิแกนส์ครับและเมื่อวานพวกเขาได้ความยอดเยี่ยมของเจมส์ฮาร์เดนนะครับที่ก้าวขึ้นมาแทนเควินดูแรนท์ที่บาดเจ็บในช่วงกลางควอเตอร์ที่ 2 จังหวะที่บรูซบราวน์เนี่ยเขาเสียหลักแล้วก็ล้มมากระแทกบริเวณเข่าซ้ายของ KD นะครับโอ้โหเซ็งเลย แต่ตัวของเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยเขาก้าวขึ้นมาทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดี การทำแต้มระดับ 27 แต้ม 8 rebound กับ 15 แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นการทำระดับอย่างน้อยนะครับ 25 แต้มกับ 15 แอสซิสต์ครั้งที่ 20 แล้วนะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเจมส์ฮาร์เดนเองไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับที่จะสามารถทำได้แบบนี้ หลังจากจบเกมการแข่งขันที่พวกเขาเอาชนะเพลิแกนส์ไปได้เนี่ยนะครับตัวของเจมส์ฮาร์เดนเขาก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับ KD นี้เนี่ยเขาก็เซ็งมากๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เขาย้ายมาร่วมทีมเนี่ยทั้ง
อืม
3 คนเนี่ยมีโอกาสเล่นร่วมกันแบบโอ้โหน้อยมากๆนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคนนั้นก็บาดเจ็บเดี๋ยวคนนี้ก็บาดเจ็บมีปัญหาสลับกันต่อเนื่องเลยแล้วกับทีมของเขาเนี่ยเหมือนโดนงูกัดเลยครับต้องต่อสู้เหลือเกิน
ใช่ค่ะ
แต่พวกเขาก็ทำได้ดีตัวของเจมส์ฮาร์เดนเขาก็ภูมิใจ และล่าสุดเนี่ยนะครับทางบรุกลินเนสเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยอาการบาดเจ็บของ KD แล้วนะครับก็เป็นการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นเข่าด้านในนะครับหรือว่า MCL sprain ครับตัวของ KD เนี่ยต้องพักอย่างน้อยนะครับ 4-6 สัปดาห์
อืม
ถือว่าเป็นความเซ็งมากๆครับของแฟนๆบรุกลินเนสและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของเควินดูแรนเอง
จริงค่ะอืม
นั่นหมายความว่าการลุ้น MVP ของเขาเนี่ยอาจจะสิ้นสุดลงแล้วก็เป็นได้นะครับ
อือฮึ
เพราะว่ากว่าจะกลับมาได้เนี่ยก็หลัง All Star ค่อนข้างแน่ พอพูดถึง All Star Game ครับเราก็อาจจะไม่ได้เห็นตัวของ KD เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับ หลังจากที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาตัวของเขาก็มีการบาดเจ็บนะครับ
ค่ะ
การแข่งขัน All Star ไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ เขาบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ แต่ก็ทำหน้าที่เป็นกัปตันนะครับ
อือฮึ
ในจุดนี้เนี่ยพอมีนักกีฬาที่บาดเจ็บนะครับอดัมซิลเวอร์ครับจะเป็นคนเลือกนักกีฬาเข้ามาแทน และในส่วนของผู้เล่นตัวจริงเนี่ยจะเป็นหัวหน้าโค้ชอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะเลือกว่าใครจะขึ้นมาแทนเป็นผู้เล่นตัวจริงแทนคนที่บาดเจ็บ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างที่บอกเควินดูแรนต์เขาบาดเจ็บอดัมซิลเวอร์เขาเลือกโดมันทัสซาโบนิสครับเข้ามาเป็นผู้เล่นใน All Star แทนตัวของเควินดูแรนต์และด็อกริเวอร์ที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชในการแข่งขัน All Star ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เลือกเจสันเททัมนะครับขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรกแทนตัวของเควินดูแรนต์ที่บาดเจ็บ แต่ในส่วนของกัปตันทีมครับการเลือกนักกีฬาเข้าสู่ทีมเนี่ยตัวของ KD ยังทำหน้าที่ต่อไปได้นะครับก็ขอให้เจ้าตัวเนี่ยสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันไวๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบรุกลินเนสต้องการเคมีภายในทีมมากๆเลย
อืม ค่ะอืม
โดยเฉพาะการเล่นร่วมกันของทั้ง 3 คนนี้ครับ
พอพูดถึงการแอสซิสต์ชั้นยอดเนี่ยต้องยกให้กับดาเลียสการแลนด์อีกคนนึงนะคะ Cleveland Cavaliers เดินทางไปเยือน OKC Thunder เป็นการต่อสู้ของ 2 พลังหนุ่มค่ะ ที่สู้กันได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็น Cleveland Cavaliers ที่โดนนำในช่วง quarter ที่ 3 เนี่ยโดนนำไปถึง 18 แต้ม แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ยอมนะคะ ต่อสู้ไล่มานำโดยดาเลียสการแลนด์ค่ะ ทั้งเล่นเกมรับแล้วก็ลุยทำแต้มรวมไปถึงการส่งให้กับเพื่อนแบบรัวๆจัดไปถึง 18 แอสซิสต์พาทีมขึ้นนำค่ะก่อนที่จะมาได้ลูก 3 คะแนนทีเด็ดของลาลี่มัคคเนนคว้าชัยชนะให้กับทีมไปได้ถือว่าเป็นชัยชนะ 4 เกมติดต่อกันแล้วนะคะเนี่ยตอนนี้ผลงานของ Cleveland Cavaliers เนี่ยประทับใจแฟนๆ แบบไม่รู้จะประทับใจอย่างไรแล้วค่ะแล้วการแอสซิสต์ของดาเลียสการแลนด์เนี่ยนะคะถึง
จริงครับ
18 ครั้งถือว่าเป็นการแอสซิสต์มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง และก็เป็นการแอสซิสต์ของผู้เล่นมากที่สุดในฤดูกาลนี้เทียบเท่ากับคริสพอลเลยค่ะ ยังคงอยู่กันที่การแอสซิสต์นะคะ Portland Trail Blazers เดินทางไปเยือน Washington Wizards ค่ะ Portland ได้การเล่นอันยอดเยี่ยมของแอนโทนีไซมอนเมื่อวานกดไปถึง 31 แต้มค่ะ ยิง 3 คะแนนลงไปอีก 7 ลูก นึกว่าวิญญาณของเจเมียนลิลลาร์ดเนี่ยมาเข้าสิงนะคะแอสซิสต์ไปถึง
จริง
11 ครั้งค่ะ ถือว่าเป็นการแอสซิสต์มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองนำทีมเอาชนะ Washington Wizards ไปได้แอนโทนีไซมอนในเดือนนี้นะคะ มีค่าเฉลี่ยถึง 28.3 แต้ม 8.2 แอสซิสต์ยิง field goal อีก 51%เลยค่ะ
เราไปต่อที่ดัลลัสแมฟเวริกนะครับทีมที่เพิ่งดับความร้อนแรงของเมมฟิสกริซลีเมื่อวานรับการมาเยือนของออร์แลนโดแมจิกครับทีมท้ายตาราง และพวกเขาก็ไม่ปล่อยให้ชัยชนะเนี่ยหลุดมือไปได้ง่ายๆนะครับเมื่อวานดัลลัสได้การกลับมาของคริสตัปปอซิงกิสครับที่ออกมาจากโควิดโปรโตคอลร่วมงานกับลูก้าแล้วก็เอาชนะไปได้แบบสบายๆ จังหวะหนึ่งในเกมนะครับลูก้าเนี่ยเขาฉุนมากเลยแฟนๆหลายต่อหลายคนก็งงเขาว่าฉุนอะไร ต้องบอกว่าโมแวกเนอร์เนี่ยนะครับมาวากใส่หน้าเขาเนี่ยแหละครับบอกว่า and one เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมของโมแวกเนอร์เนี่ยได้ฟาวลง
ค่ะ
and one นี่ก็เหมือนบ้านเรานะครับบอกฟาวลงอะไรเงี้ยใส่หน้าลูก้าเขาก็เลยฉุนเขาก็งงว่าโหเนี่ยโดนนำถึง 20 แต้มยังคึกขนาดนี้อีกเหรออะไรประมาณนี้ครับนี่คือลูก้าเมื่อวานเราไปต่อที่ซานแอนโทนิโอสเปอร์นะครับเมื่อวานรับการมาเยือนของ LA Clippers แล้วก็ได้ความยอดเยี่ยมนะครับของเดชอนเต้เมเร่กับเดริกไว้ในช่วงท้ายเกมครับทำให้ซานแอนโทนิโอสเปอร์สามารถเอาชนะได้นะครับหยุดการพ่ายแพ้ไว้ที่
ค่ะ
5 เกมติดต่อเท่านั้นเองซานแอนโทนิโอสเปอร์ชนะได้สักทีครับแล้วเราไปต่อที่ชิคาโกบูลส์ครับเมื่อวานพวกเขาเดินทางไปเยือนบอสตันเซลติกส์เมื่อวานบูลส์เนี่ยถือว่าทำเกมได้ดีมากๆนะครับเป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกม
อืม
แต่ทางเซลติกส์ก็ไม่ยอมง่ายๆครับเจสันเททัมเจเรนบราวน์รวมไปถึงโรเบิร์ตวิลเลียมนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยต่อสู้แล้วก็เบียดกลับมาแซงได้ชิคาโกบูลส์มีโอกาสที่จะชนะนะครับนิโคลาวูสวิชมีโอกาสยิง 3 คะแนนแต่พลาดไปเดมาเดโรซานเก็บ rebound เกมบุกได้ครับแล้วต้องรีบยิงทันทีเลยแล้วก็พลาดไปอีกครั้งหนึ่งอดหมดโอกาสตีเสมอ แล้วก็ทำให้ชิคาโกบูลส์เนี่ยแพ้เป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันนะครับแต่ต่อให้พวกเขาแพ้เป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันตอนนี้ก็ยังครองอันดับ 1 ของฝั่งตะวันออกต่อไปได้ แต่แม้จะแพ้นะครับเมื่อวานแต่ถือว่ามีความสบายใจนิดนึงครับสำหรับแฟนๆชิคาโกบูลส์หลังจากที่ทั้งทีมเนี่ยมีการออกมาประกาศแล้วนะครับหลังจากที่ทำ MRI แซคลาวินเนี่ยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหนักใดๆเลยนะครับที่เข่าไม่มีความเสียหายของเส้นเอ็นไม่มีการฉีกขาดใดๆครับเชื่อเหลือเกินว่าเขาพักไม่นานนะครับแล้วก็จะสามารถกลับมาช่วยทีมชิคาโกบูลส์ได้ยังมีลุ้นกันต่อไปครับสำหรับแฟนๆชิคาโกบูลส์ครับ
เราไปตามข่าวอาการบาดเจ็บของเดรมอนกรีนกันซะหน่อยค่ะ หลังจากที่มีการประเมินอาการล่าสุดค่ะ อาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องซ้ายของเขาเกี่ยวเนื่องกับบริเวณหลังตอนล่างด้วย เลยทำให้ต้องพักอีก 2 อาทิตย์นะคะ แล้วค่อยประเมินอาการอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นความเซ็งของแฟนๆ Warriors มากเลยนะคะ เพราะว่าเดรมอนกรีนเนี่ยเหมือนเป็นน้ำมันหล่อลื่นของทีมเลยค่ะตอนนี้เนี่ยทางทีมก็เลยใช้โจนาธานคูมิงกานะคะกับออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์ในจุดนี้ไปก่อนค่ะ
ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างไรเนี่ยก็ขอให้กรีนเนี่ยหายบาดเจ็บเร็วๆแล้วกลับมาช่วยทีมนะคะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA รวมไปถึง recap ครบทุกเกมเลยค่ะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือดีได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ